เดวิดเบ็คแฮมนะครับคือผู้ชายที่ขึ้นชื่อเรื่องทรงผมมากๆครับปลายยุค 90 ต้นยุค 2000 เนี่ยคือตอนนั้นเบ็คแฮมตัดผมทรงอะไรก็มีแต่คนตัดตามนะครับและเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเบ็คแฮมเนี่ยมีช่างตัดผมส่วนตัวอยู่คนหนึ่งครับและครั้งหนึ่งนะครับเดวิดเบ็คแฮมเคยโทษช่างตัดผมของเขาด้วยนะครับว่าตัดผมเขาออกมาแล้วมันดูตลกมันดูไม่ดี ช่างตัดผมคนนั้นจะเป็นใคร และผมทรงนั้นคือผมทรงอะไร เราไปดูกันเลยครับ ทรงนี้นะครับเพื่อนๆ ผมทรงนี้นะครับคือโมฮอคในตำนานของเบ็คแฮมนะครับเบ็คแฮมครับถึงกับต้องโยนความผิดให้กับช่างตัดผมของเขาเลยนะครับที่ตัดผมทรงนี้ออกมาให้เขานะครับครั้งหนึ่งนะครับเดวิดเบ็คแฮมเคยพูดถึงเรื่องทรงผมของเขาเอาไว้ว่า ผมอ่ะเป็นคนตัดสินใจในเรื่องทรงผมของตัวเอง และมันไม่มีทรงไหนเลยครับที่ตัดออกมาแล้วทำให้ผมรู้สึกเสียใจ เพราะเมื่อย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นๆ ผมก็มองว่ามันออกมาดูดีทุกทรงนะครับ ก็ผมหล่อครับ คนหล่อตัดทรงอะไรก็หล่อครับ แต่ถ้าจะให้เลือกจริง ๆนะครับ ทรงผมที่ผมรู้สึกว่ากูทำไปได้ไงวะเนี่ย ก็น่าจะเป็นทรงโมฮอคนี่แหละครับ แต่ทรงนี้นะครับต้องโทษคุณแม่ของผมเลยครับ เพราะทรงนี้คุณแม่ของผมเป็นคนตัดให้ครับ ดังนั้นความผิดมันจึงเป็นของคุณแม่ครับ และนี่ก็คือคำพูดของเดวิดเบ็คแฮมนะครับถึงเรื่องทรงผมของเขานะครับ แกก็พูดแบบติดตลกนะครับ และเพื่อนๆนะครับคิดว่าทรงโมฮอคในตำนานของเบ็คแฮมเป็นยังไงกันบ้างครับ คิดว่าเบ็คแฮมตัดทรงนี้แล้วรอดไหมครับ ตัดทรงนี้แล้วยังเท่อยู่ไหมครับ เพื่อนๆคิดยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ